ยับยั้งหรือกลับใจแก้ไข สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้เรามาเรียนรู้คำศัพท์ทางกฎหมายที่น่าสนใจกันต่อนะครับ ซึ่งในคลิปนี้ผมได้นำเอาคำว่ายับยั้งหรือว่ากลับใจแก้ไขเนี่ย มาพูดคุยกันนะครับ ยับยั้งหรือกลับใจแก้ไขเนี่ยก็หมายถึงผู้ใดที่พยายามทำความผิด แต่ได้เกิดการยับยั้งเอง ไม่ทำการนั้นให้ตลอด หรือกลับใจแก้ไขไม่ให้การทำผิดนั้นเนี่ยบรรลุผลนั่นเอง ทีนี้ตัวอย่าง เนี่ย นายนกได้เตรียมปืนจะไปยิงนายกาที่บ้าน พอถึงบ้านนายกาเนี่ยนายนกก็จ้องปืนเล็งไปที่นายกา แต่นายการ้องขอชีวิต นายนกเกิดความสงสารจึงไม่ยิงนายกา ถือว่านายนกได้พยายามกระทำความผิดแล้ว แต่ได้ยับยั้งเสียเองนั่นเอง นี่คือความหมายของคำว่ายับยั้งหรือกลับใจแก้ไข ซึ่งก็หมายถึงผู้ใดพยายามทำความผิด แต่ได้เกิดการยับยั้งเอง ไม่ทำการนั้นให้ตลอด หรือกลับใจแก้ไข ไม่ให้การทำผิดนั้นบรรลุผลนั่นเอง ซึ่งก็เป็นไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 82